ขายของออนไลน์ตั้งนานแล้วทำไมไม่ปังสักที อยากมีลูกค้าแย่งซื้อเหมือนเพจนั้นเพจนี้ไม่รู้ทำไง เสกให้ลูกค้ารู้จักและรักหลงได้ดั่งใจ ต้องรู้จักใช้หลักเส้นทางเดินของลูกค้าค่ะ เราพูดเรื่องการบริหารสินค้าขาเข้าก็คือการศึกษาสถานการณ์ เจาะลึกลูกค้า พัฒนาจัดหาตัวสินค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ถึงทีการบริหารสินค้าขาออกบ้างแล้วล่ะค่ะ ขอให้ผู้เรียนทุกคนหยิบกระเป๋าตังค์นะคะ หยิบกระเป๋าตังค์ตัวเองขึ้นมาค่ะ แล้วก็หยิบบิลที่ซื้อของขึ้นมาล่าสุดนะคะ ว่าซื้ออะไรนะคะ ของผู้สอนเนี่ยจะเป็นค่ากล้วยหอมที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งค่ะ ตอนนี้อยากให้ลองนึกย้อนภาพกลับไปดูนะคะว่าเอ๊ะทำไมเราถึงซื้อของชิ้นนั้นนะคะ ของผู้สอนเนี่ยก่อนซื้อนะคะ เป็นเวลาบ่ายๆตอนนั้นหิวหิวอยากหาของว่างอร่อยๆกินค่ะ ก็เลยนึกถึงร้านที่เปิดและใกล้ตัวที่จะหาซื้ออะไรมาดับความหิวค่ะ มีร้านค้าอยู่ 2 ที่ที่เปิดอยู่ตอนนั้นนะคะ ก็คือ1 cafeteria หรือโรงอาหารนี่เอง อันที่2นะคะก็คือร้านสะดวกซื้อเปรียบเทียบดูแล้วนะคะ ก็พบว่าร้านสะดวกซื้อเนี่ยเดินออกไปไกลนิดนึง แต่มีสินค้าสุขภาพให้เลือกมากกว่านะคะ ก็เลยตัดสินใจเดินไปซื้อของว่างที่ร้านสะดวกซื้อค่ะ พอเข้าไปเห็นกล้วยหอมวางอยู่โดดเด่นนะคะ แถมน้ำดื่มที่กินคู่กันยังจัดโปรอีก จัดไปเลยค่ะสะสมแต้มในบัตรสมาชิกได้ด้วย ตัดสินใจซื้อทันที แท้จริงแล้วนะคะ หลักของการขายสินค้าออนไลน์ ไม่ว่าจะ on หรือจะออฟไลน์ มันก็คือหลักเดียวกันนะคะ เพราะลูกค้าของคุณก็คือคนเป็นๆเหมือนกันนี่เองค่ะ กระบวนการตัดสินใจซื้อของลูกค้า เราจะเริ่มจากขั้นตอนเหล่านี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 คือการเกิดปัญหาหรือการเกิดความต้องการนะคะ ปัญหากับคนเรามักเป็นสิ่งที่คู่กันค่ะ คนเราก็จะเกิดปัญหา เช่น ตอนนี้ท้องว่างหิวจังเลย จากนั้นก็เกิดความต้องการในตัวสินค้า หรือว่าการบริการอะไรสักอย่างหนึ่งมาแก้ไขปัญหานั้นค่ะ สิ่งกระตุ้นหรือสิ่งที่มากระทบนะคะ ก็อาจจะแบ่งได้ออกเป็นสิ่งภายในนะคะ ก็คือความร้อนหนาวกระหายน้ำเจ็บป่วยเป็นไข้เป็นต้นนะคะ สิ่งกระทบหรือสิ่งกระตุ้นภายนอกนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก เช่น อุ๊ย ตอนนี้เห็น IG ดารา เขาใช้กระเป๋าเนี่ยสวยๆ อยากได้จังเลยนะคะ เห็น notification ของตัวแบรนด์ต่างๆ ที่ส่งเข้ามาในมือถือ แล้วรู้สึกเกิดกิเลสอยากจะซื้ออะไรสักอย่าง ส่วนขั้นที่ 2 ค่ะ จะเป็นขั้นรวบรวมข้อมูลนะคะ ลูกค้าเองเนี่ยก็จะทำการแสวงหาข้อมูลเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจซื้อจากแหล่งต่างๆ Search Engine ค่ะ Search Google ดู อยากกินอะไร Search อยากใช้อะไร Search หานะคะ ส่วนขั้นที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบทางเลือก เมื่อพบสินค้าหรือว่าทางเลือกต่างๆแล้วนะคะ ลูกค้าเองเนี่ยก็จะมีการประเมินทางเลือก โดยเขาจะมีเกณฑ์ต่างๆในใจ เช่น อาจจะเป็นเรื่องราคา ระยะทาง สะดวก หรือว่าความเชื่อมั่นในตราสินค้า หรือว่าแม้กระทั่งคุณสมบัติของสินค้านะคะ เมื่อเราเปรียบเทียบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาถึงขั้นตอนที่ 4 ก็คือการตัดสินใจซื้อ เช่น จะเลือกซื้อสินค้าที่ร้านอะไรนะ แบรนด์อะไร ปริมาณเท่าไหร่ และใช้วิธีการชำระเงินอย่างไร จะโอนผ่านแอป หรือว่าจะจ่ายเงินสดเป็นต้นนะคะ ส่วนขั้นตอนที่ 5 นะคะ คือการประเมินผล เทียบระหว่างคุณค่าของสินค้าที่ได้รับกับความคาดหวังค่ะ ซึ่งถ้าหากคุณค่าของสินค้าที่ได้รับนะคะ มากกว่าหรือเท่ากับความคาดหวัง ก็จะเกิดความพึงพอใจ happy เกิดขึ้นนะคะ เมื่อเรารู้กระบวนการตัดสินใจของลูกค้า หรือว่ามุมมองของลูกค้าแล้ว แนะนำให้รู้จักกับหลัก customer journey ค่ะ หรือว่าเส้นทางเดินของลูกค้านี่เอง ซึ่งพูดง่ายๆ ก็คือมุมมองของผู้ขายค่ะ ว่าจะสร้างกิจกรรมอะไร เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าเดินตามทางที่เราคิดเอาไว้ customer journey นะคะอาจจะมีทฤษฎีต่างๆ ในโลกอินเทอร์เน็ตที่บอกไว้มากมาย ขั้นที่1นะคะคือการที่ลูกค้าเข้ามารู้จักตัวสินค้าของเราก่อน จากนั้นเขาก็จะเดินไปที่ขั้นที่2นะคะก็คือการพิจารณาว่าตัวสินค้าเราเป็นยังไงดีไม่ดียังไงนะคะ ขั้นที่3นะคะอาจจะมีการเปรียบเทียบ option A option B ร้าน A ร้าน B ว่าไหนดีกว่ากัน จากนั้นเขาก็จะเดินทางต่อไปค่ะ จนถึงขั้นที่ 4 คือการตัดสินใจซื้อนะคะ ขั้นสูงสุดที่แต่ละร้านค้าหรือว่าผู้ขายต้องการก็คือความภักดีในตัวสินค้าของเราเองค่ะ คิดดูสิคะ ถ้าตัวคุณเองในฐานะลูกค้าเนี่ยไม่รู้จักสินค้านั้นเลย โอกาสที่จะเกิดการตัดสินใจซื้อซ้ำๆ เช่น ไปบอกเพื่อนว่า นี่เธอมันดีนะ คงเป็นไปได้ยากมากๆนะคะ การทำให้ลูกค้าติดใจและรักสินค้าของเราอย่างแท้จริงเนี่ยจะต้องเริ่มจากการทำให้เขารู้จักก่อนค่ะ เป็นอันดับแรกนะคะ เป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาให้เขาพิจารณา และทำให้เขาบอกต่อคนอื่นๆ ในโลกออนไลน์ว่ามาซื้อเจ้านี้สิดีออก ข่าวดีก็คือเมื่ออยู่ในโลกออนไลน์นะคะ เราสามารถเลือกใช้เครื่องมือเทคโนโลยีหรือสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ เพื่อทุกๆ ขั้นตอนของ customer journey นี้ได้ค่ะ ซึ่งบางเครื่องมือนะคะ มีต้นทุนต่ำเตี้ยเรียดินชนิดสื่อแบบออฟไลน์ดั้งเดิมเนี่ยเทียบไม่ได้เลยนะคะ แถม speed ของการทำให้ลูกค้ารู้จักจนถึงการภักดีเนี่ยยังเร็วกว่าโลกออฟไลน์หลายเท่าตัวค่ะ ตัวอย่างเช่น เมื่อเห็นโฆษณาใน YouTube Channel ที่คุณชื่นชอบนะคะ รู้สึกอยากได้มือถือใหม่ดารามาโฆษณา เราก็เลยหยิบมือถือของเราเองนะคะ ซึ่งเป็นมือถือเก่านะคะขึ้นมา search สมมติเป็นคำว่า iPhone X ลิงก์ของร้านค้าที่ขาย iPhone จาก 3 ร้านค้าออนไลน์ก็โผล่ดึงขึ้นมานะคะ เมื่อคุณเปรียบเทียบดูแล้ว พบว่าร้าน A มีคะแนนรีวิวจากลูกค้าเก่าๆสูงกว่าเพื่อนเลย ซึ่งเขาเองนะคะ ก็ได้มีการกระตุ้นให้คุณตัดสินใจซื้อด้วยการแจกโค้ดลดราคานะคะคำนวณแล้วเนี่ยราคาที่ได้ถูกที่สุดคุณจึงตัดสินใจซื้อค่ะ ก็จะมีการจ่ายเงินผ่าน e-wallet ของคุณ หลังจากนั้นอีก 2 วันคุณก็ได้รับสินค้าพร้อมอีเมลเด้งขึ้นมาในมือถือของคุณในวันเดียวกัน เพื่อขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอให้คุณรีวิวสินค้านะคะทันที จะเห็นได้ว่าเส้นทางเดินของลูกค้าแบบออนไลน์เนี่ยมีความสั้นกระชับและฉับไวกว่าแบบออฟไลน์มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการยิง ad ใน YouTube นะคะสำหรับการทำให้ลูกค้ารู้จัก หรือการทำ Search Engine Management เพื่อเป็นการซื้อ keyword สินค้าให้ขึ้นเป็น option ให้ลูกค้าเลือกหลังจากการ search ของเขาค่ะ แล้วก็เรื่องของการใช้ระบบอีเมลนะคะ เพื่อให้ลูกค้าบอกต่อคนอื่นว่าเขาพอใจกับสินค้ามากแค่ไหนนะคะ ในขั้นตอนการภักดีสามารถกระทำได้ทันทีค่ะ คุณจะใช้เครื่องมือแบบไหนล่ะ ที่เหมาะกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณมากที่สุดที่คุณได้ศึกษามาดีแล้วค่ะ อยากขายของออนไลน์ให้ปังต้องใช้พลังของหลักเส้นทางเดินของลูกค้า เพื่อให้เขาเดินเข้ามารู้จักและรักผู้ขายอย่างเราค่ะ